ำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องความลับของชีวิตที่เป็นตัวเลขคู่หนึ่งหนึ่งเลขคู่หรือคู่เลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะ มันจะไปปรากฏอยู่หลายๆที่พวกเรารู้ไหมว่าคนที่มี ความสัมพันธ์กับเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยได้แก่พวกไหนบ้าง อันดับแรกได้แก่คนที่มีเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขหนึ่งกับหนึ่งอยู่ติดกัน เลขบ้านทะเบียนบ้านนะเลขห้องก็แล้วแต่ที่มีหนึ่งกับหนึ่งติดกันเลขทะเบียนรถที่มีหนึ่งอยู่สองตัวติดกัน เลขของเบอร์โทรศัพท์ มีอิทธิพลเยอะ เลขของบัตรประชาชนของประเทศไทยอ่ะที่จะมีทั้งหมดสิบสามหลักใช่ไหมแต่เลขหนึ่งหนึ่งซึ่งไปอยู่สามหลักหลังน่ะตัวสามหลักสุดท้ายของเลขบัตรประชาชนถ้ามีเลขหนึ่งหนึ่งอยู่ก็จะมีผลดังนี้ดังนี้เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกัน บางทีนะ เราลองสังเกตดูนะ เป็นไปได้ไหมจังจังหวะชีวิตจังหวะเวลาของเราอ่ะเดินไปเดินมายกนาฬิกาขึ้นมาดูยกโทรศัพท์ขึ้นมาดูเราเห็นเลขหนึ่งหนึ่ง อ่าบางคนเคยนะ ไปอ่านป้ายข้างทางเห็นเลขหนึ่งหนึ่งเราจะมีอารมณ์และมีความรู้สึกในแบบนี้และมักจะเจอเรื่องราวแบบนี้อ่ะแบบไหนมาดูกันใครที่เกิดวันที่สิบเอ็ดนะ มีอิทธิพลสูงมาก ใครที่เกิดวันอาทิตย์ก็มีอิทธิพล บ้างเหมือนกันอ่ะทีนี้คู่เลขหนึ่งหนึ่งเมื่อไปอยู่ในแต่ละที่นะจะมีผลอย่างไร เลขหนึ่งเป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์เรานึกถึง ในตอนกลางวันที่มีดาวอาทิตย์ที่ร้อนแรงแล้วก็ยิ่งใหญ่ นะถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยเขาถึงให้ แทนเลขอาทิตย์ได้เลขหนึ่งตั้งแต่นับพันปีมาแล้วนี่เป็นสากลโลก แล้วสิ่งใดที่เราแทนเนี่ยก็จะมีอิทธิพลเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดซึ่งสร้างมาตั้งแต่หลายชั่วอายุคนทีนี้ ถ้ามีเลขหนึ่งหนึ่งอยู่ในดวงหรือว่าใช้เลขหนึ่งหนึ่งในเบอร์โทรในเลขอะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกได้และใช้ได้เนี่ยนะ เราก็จะบางคนบอกไม่ได้เลือกเลยแต่ถ้าบังเอิญต้องไปอยู่ในบ้านหลังนั้นที่ทำงานนั้นรถคันนั้น เลขบัตรประชาชนที่เขาจัดให้มาแต่เบอร์โทรศัพท์เราพอเลือกได้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราใช้เลขหนึ่งหนึ่ง เราก็จะเป็นคนที่มีความ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศศักดิ์ศรีมาก ห้ามดูหมิ่นศักดิ์ศรีคนที่บอก ยอมตายดีกว่าเสียเกียรตินะทำนองนี้นะ ก็จะเป็นคนที่มีอิทธิพลของเลขหนึ่งแล้วการที่เลขหนึ่งเนี่ย มาอยู่กับเลขหนึ่งเป็นคู่กันเนี่ยอิทธิพลก็จะคูณสองมาไง อิทธิพลคูณสองหมายถึงว่าไอ้ความรักเกียรติรักศักดิ์ศรีหรือว่า ถ้าเป็นในแง่ลบใช่ไหมก็อาจจะออกแนวเย่อหยิ่งไปเลยเนี่ยก็จะส่งผลอิทธิพลค่อนข้างรุนแรง ภาวะผู้นำสูงมากถึงขั้นเผด็จการพอผู้นำมากๆเข้าเนี่ย พอมาเลยถึง ถึงอ่า เลขหนึ่งหนึ่งอ่ะซึ่งภาวะผู้นำเนี่ยมันแรงเกินกว่าภาวะผู้นำแล้ว เผด็จการแรง แล้วก็มีความใจร้อนเพราะว่า ลักษณะดาวอาทิตย์นั้นท่านให้มีความเป็นผู้นำ ในตัวอยู่แล้วแต่ถ้าผู้นำที่ใจร้อนเนี่ย มีความเป็นเผด็จการมันก็จะน่ากลัวมาก ต่อให้เป็นแฟน <laughs> แล้วมีเลขหนึ่งหนึ่งอยู่ในดวงแฟนก็จะเป็นคนที่ฝรั่งเขาเรียกบอสซี่ใช่ป่ะคือมีความ ถนัด คุ้นเคยกับการที่จะต้องชี้นิ้วสั่ง ตั้งแต่เรื่องเล็กเรื่องน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆดังนั้นถามว่าดีไหมมันเป็นลักษณะของความแข็งกร้าว ซึ่งถ้าหากไม่ได้เป็น ผู้นำที่ต้องเด็ดขาดมากๆแล้วมาใช้ในชีวิตประจำวันก็อาจจะรู้สึกเครียดคือตัวเราเองก็เครียดนะ ตัวคนที่อยู่รอบข้างก็รู้สึกเครียดไปใหญ่กับการที่เขาจะต้องทำอะไรแบบ เอ่อ เร็วแล้วก็ได้ดั่งใจแล้วบางทีนะความเหนื่อยอย่างหนึ่งคือต้องทำหรูหราต้องทำอลังการต้องให้มันเป็นที่หนึ่งเลยไม่ยอมแพ้ใครแล้วก็ ใครที่ยอมจ่ายเงินเพื่อรักษาหน้าตา นี่เนี่ยได้รับอิทธิพลเลขหนึ่งหนึ่งเยอะใครที่ยอม เสีย หลายๆอย่างเพื่อรักษาบางสิ่งบางอย่างที่ ตัวเองยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นศักดิ์ศรี มันเป็นเกียรติยศ บางคนยอมตายเลยนะเนี่ยแหละเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเลขแบบนั้นจะทำปรับเปลี่ยนให้บุคลิกลักษณะนิสัยเป็นอย่างนั้นถ้าใครเนี่ยที่รู้สึกว่า ตัวเองเป็นคนไม่ค่อยมีระเบียบเลย ตัวเองแบบว่าปล่อยปละละเลยชีวิตมากๆเลยลองเปลี่ยนง่ายๆนะ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาใช้เลขที่มีหนึ่งหนึ่งติดกันสักพักหนึ่งนะ ตัวเองก็จะเริ่มเป๊ะขึ้นมาจะเริ่มเป็นคนที่แบบว่า อยากจะทำอะไรเป็นกิจจลักษณะเป็นแบบแผนมากขึ้น แล้วก็พอมันรู้สึกว่ามันฝึกตัวเองได้คือพูดง่ายๆมันเริ่มมาก แล้วก็ทำท่าจะมากเกินไปควบคุมไม่อยู่ก็ค่อยเปลี่ยนเลขก็ได้นะเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเอาไปใช้ในทางที่เราอยากจะฝึกตัวเองเป็นแบบให้คนมีระเบียบสุดๆเลยให้ลูกใช้ให้ลูกเป็นคนที่เหมือนกับอยากจะเติบโตก้าวหน้าแล้วก็ เอาการเอางานฝึกฝนคนที่เป็นเพื่อนพี่น้องคนรักให้เขารู้สึกว่าชีวิตต้องมีหลักมีฐานนะใช้ได้สักพักหนึ่งเพราะไม่งั้นมันจะเครียดเกินไปยิ่งอายุมากอ่ะยิ่งต้องปล่อยวางแล้วก็ลดหรือว่าเลิกใช้เลขพวกนี้ลงพวกรถทะเบียนรถเนี่ยนะทะเบียนบ้านยิงก็เปลี่ยนได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนยากหน่อยใช่ไหมมันจะต้องมีระบบระเบียบของเขาอะนะถ้า เป็นการเปลี่ยนห้องใช่ไหมเบอร์ห้องใช่ไหมมันอาจจะเป็นไปได้ในแง่ของของการย้ายห้องอ่าบางคนบอกอาจจะง่ายขึ้นสำหรับการย้ายห้องทีนี้ เลขหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งอ่ะที่เราได้รับอิทธิพล มันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็เสียใช่ไหมเพราะว่าการที่ได้รับการชื่นชมว่ามีเกียรติถูกชูขึ้นอ่ะดีความผู้นำอ่ะดีใช่ไหมแต่บางทีไอ้ความที่หรูหรามันก็ดูดีความที่ชนะที่หนึ่งโดดเด่นที่สุดก็ดูดีแต่บางทีไอ้ลักษณะด้านลบก็คือความใจร้อนแล้วทำให้ตัวเราหงุดหงิดคนรอบข้างหงุดหงิดแล้วที่มันน่ากลัวที่สุดและในแง่ของด้านลบก็คือมันทำให้ระบบการเต้นของหัวใจระบบหลอดเลือดความดันโลหิตสูง ถ้ามองในแง่เหตุผลวิทยาศาสตร์ใช่ไหม คนที่มีลักษณะผู้นำสูงเด็ดขาดเผด็จการเขาเองอ่ะก็อาจจะ จำเป็นจะต้องบังคับคนอื่น อ้าวก็ตัวเองเป็นคนตั้งกฎเป็นคนรักษากฎเป็นคนคุมกฎเป็นหัวหน้าสูงสุดตัวเองก็ต้องมีอำนาจในการตัดสินใจแล้วการตัดสินใจตั้งแต่เรื่องเล็กไปถึงเรื่องใหญ่โดยเฉพาะเรื่องที่ใหญ่มากๆมันก็อาศัยแรงกดดันค่อนข้างเยอะนึกถึงสภาวะเศรษฐกิจในยุคสมัยที่มันจะต้อง มีการคัดคนออกมีการปรับเปลี่ยนองค์กรมีการ ทำอะไรที่แบบจู่ๆก็ล้มกระดานไปเลย คือทุกอย่างทุกความกดดันทุกความรับผิดชอบจะมาถึงหัวหน้าองค์กรสูงสุดแล้วบังเอิญคนที่ใช้เลขหนึ่งหนึ่งมักจะอยู่ในสภาวะนั้น หรือแม้แต่ในระดับครอบครัวก็ต้องกำหนดทิศทางครอบครัวว่าจะเอาเงินก้อนสุดท้ายไปทำอะไรอะสมมตินะหรือจะเป็นอยู่ยังไงจะทำอาชีพอะไรยังไงก็ต้องรับผิดชอบเต็มในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั่นแหละคือความกดดันนะนะความกดดันของคนที่มีเลขหนึ่งหนึ่งดังนั้นสิ่งที่มันจะตามมาก็คือปัญหาสุขภาพที่มันอาจจะย่ำแย่ได้จากความเครียดนั้น ซึ่งเราเองอ่ะก็ต้อง มา ทำความเข้าใจสองแบบแบบแรกคือถ้าเรามองเห็นเฉยๆเราไม่ได้เกี่ยวเราไม่ได้เป็นผู้ใช้เลขหนึ่งหนึ่งใช่ไหมเราก็จะเข้าใจธรรมชาติของคนที่ใช้เลขนี้บางทีการใช้เลขพูดไปแล้วอยู่ใน ลักษณะของการใช้เบอร์มือถือเบอร์รถเบอร์บ้าน หรือถ้าลึกๆเข้าไปเรารู้เลขประชาชนเขาว่าสามตัวหลังซึ่งเป็นเลขประจำตัว มันมีเลขหนึ่งหนึ่งอยู่ในอยู่ในสามตัวหลังนะโอ้ เขาได้อิทธิพลจากตัวเลขนั้นมันจึงทำไมเหมือนเขาหงุดหงิดตลอดเวลาทำไมดูเหมือนเขาแบบ ต้องเล่นใหญ่ต้องแบบว่าเล็งผลเลิศต้องทำอะไรที่มันแบบฮึกเหิมหรือว่า ชักนำคนอื่นสั่งคนอื่นตลอดเวลาเราก็จะเข้าใจแล้วอภัยและปรับตัวอยู่เขาได้ถ้าเราจำเป็นจะต้องอยู่แล้วเราทำยังไงถึงจะอยู่แบบมีความสุขใช่ไหมแต่ถ้ามองในแง่ตัวเราถ้าเออเรามีเลขหนึ่งหนึ่งอยู่ในตัวเราก็ยิ่งต้องทำความเข้าใจตนเองให้มากขึ้นและให้รู้ว่ามันมีจุดดีอยู่นะ จุดแข็งเยอะแยะเลยนะเราไปกำจัดจุดอ่อนนิดหน่อยก็คือไปดูแลเรื่องระบบหัวใจหลอดเลือดก็โกรธให้น้อยลง ใจร้อนให้น้อยลงแต่ว่าเฉียบขาดเหมือนเดิมได้เพียงแต่ว่าละมุนละม่อมขึ้น เพื่อรักษาสุขภาพเพื่อรักษาความสัมพันธ์แล้วก็ไปเสริมเรื่องอ่ะเราสามารถทำอะไรที่มันชนะที่หนึ่งหรูหราแล้วมีเป็นผู้นำได้แล้วก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีผู้คนยกย่องเชิดหน้าชูตาตลอดแล้วก็รักษาส่วนที่ดีเอาไว้ใช่ไหมเพื่อเป็นความ สร้างสรรค์เป็นการรักษาคุณสมบัติที่ดีของเลขหนึ่งหนึ่งที่เราครอบครองอยู่นั้นนี่คือความรู้นะของคู่เลขหนึ่งหนึ่งซึ่งในโอกาสต่อไปอาจารย์จะมาไล่ทีเลขต่อไปก็น่าจะเป็นเลขหนึ่งสองนะเราจะมาดูกันว่าเออมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีมีองค์ความรู้อะไรที่เราเอามาสังเกตหรือไปหยิบไปจับมาใช้ได้การเรียนรู้เรื่องเลขศาสตร์เนี่ยเป็นการ เจาะความลับอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้เรารู้ลึกรู้รอบแล้วเราก็สามารถที่จะเอาความรู้นี้นะไปใช้ปรับตัวอยู่กับตนเอง อยู่กับคนที่เรารักในระดับครอบครัว อยู่กับสังคมที่เป็นสังคมการทำงานสังคมนอกบ้านไปจนถึงวันหนึ่งเราอาจจะก้าวเข้าไปสู่ระดับประเทศระดับโลกก็ได้ New Normal ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ พลังของเลขศาสตร์คู่เลขนั้นจะคงอยู่ตลอดไปเพราะเป็นความเชื่อและเป็นความจริงที่ถูกแปลเปลี่ยนมาและมีการพิสูจน์หลายครั้งนี่คือบทเรียนนะของคู่เลขหนึ่งหนึ่งขอให้พวกเราทำความเข้าใจและนำไปใช้ให้ถูกต้อง